ทีนี้เราล้างตำลึงนะคะ ตำลึงงามจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวนาจะต้มจืดนะ ต้มจืดใส่หมูสับ ก็จะเอาตับมาใส่ด้วยนะคะ ล้างใส่ตะกร้าเลยนะคะ นี่งามจริงๆ ผักข้างรั้วนะคะ ในฮ่องกง เก็บไว้ในรั้วเลย ทีนี้เราก็มาหมักหมูนะคะ อันนี้จะเป็นปลาบดกับหมูสับนะคะ นาก็จะใส่เป็นแป้ง อันนี้คือแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอม แล้วก็พริกแดงจินดาเป็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ผงนัวไปด้วยนะคะ คือผงไก่เนาะ แล้วก็กระเทียมกระป๋องนะคะ อันนี้กระเทียมสำเร็จรูปเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ใส่น้ำไปนิดนึง เราก็จะทำการคนนะคะ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันเหนียวเลยนะคะ เริ่มคนให้เข้ากันดี แล้วก็คือคนให้เหนียวๆเลยนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะ อันนี้ก็คือตำลึงที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะให้น้ำร้อน แล้วก็เอาขิงใส่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าปลาบดของเราจะมีกลิ่นคาว ดังนั้นต้องใส่ขิงไปด้วยถึงจะดับคาวได้เนาะ พอน้ำเดือดแล้วก็ปั้นก้อนเลยนะคะ หมูบดที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ปั้นก้อนใส่ลงไปทีละก้อนละก้อนเลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ปั้นใส่ให้หมดเลย อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ เราจะต้มอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้หมูของเราสุกนะคะ หมูกับเนื้อปลาสุกดีนะ นี้ก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงในน้ำซุปนะคะ ใส่ไปเลย ตำลึงของเราที่ล้างสุกเรียบร้อย ที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลยนะ รอให้น้ำเดือดอีกทีนะคะ ให้ผักยุบดี เราก็ชิมรสนะคะ ชิมรสชาติไม่ต้องเข้มข้นมาก เพราะว่าเราทำแบบแกงจืดนะคะ คือต้มจืด ดังนั้นรสชาติก็จะออกแบบจืดๆนิดนึง เรานี่คือเราเน้นผักนะคะ ผักนี้อ่อนมากเลยอ่ะ สวยนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักก็ยุบดีแล้ว ดังนั้นเราก็จะชิมรสชาตินะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เททั้งหม้อเลยทีนี้ น่าทานมากเลยจ้า ตำลึงมีประโยชน์นะคะ มีธาตุเหล็กสูง บำรุงกระดูกนะ